พบกับ BKK Motorcycle พระราม สาม กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูคอลเลกชันใหม่จาก BMW กัน อันนี้คือเสื้อยืดรุ่นพิเศษนะคะสำหรับเป็นของที่ระลึกสำหรับงาน Motorrad Day ที่จัดขึ้นที่เขาใหญ่ปี สองพันยี่สิบห้า มาดูเนื้อผ้าใกล้ๆกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นเนื้อผ้าจะเป็น cotton ผสมโพลีเอสเตอร์ มีความนุ่มเบาสบาย ช่วงอกนะคะจะเป็นสกรีนยางนูนขึ้นมาค่ะ แขนด้านซ้ายนะคะจะมีคำว่า BMW Motorrad ขนาดของเสื้อนะคะเราสั่งตั้งแต่ไซส์ สาม เอส จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ค่ะ ขนาดที่ใส่นะคะ ตัวนี้คือไซส์ สาม เอส ค่ะสำหรับหุ่นนายแบบของเรานะคะ ตัวนี้ไซส์ L ค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ สินค้าชิ้นนี้ได้รับการ pre-wash เรียบร้อยแล้ว สามารถใส่สวยๆ หล่อๆ กันได้เลย ที่สำคัญสินค้าเสื้อยืดตัวนี้มีจำนวนจำกัด เพราะว่า BMW Motorrad ผลิตครั้งเดียวไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะ ใครสนใจรีบจับจองราคาตัวละ แปดร้อยแปดสิบ บาท สั่งซื้อได้ทาง Inbox ค่ะ ช้าหมดอดสวยอดหล่อกันนะคะ แล้วเจอกับพวกเราได้ที่งาน Motorrad Day ค่ะ